คืนหลงทาง ทางผีหลอก เรื่องนี้เป็นเรื่องที่คุณเป้นะครับได้รับฟังมาจากเพื่อนอีกที เพื่อนคุณเป้เล่าให้ฟังว่า เมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว มีความจำเป็นที่จะต้องไปจังหวัดนครพนมครับ ซึ่งไม่เคยขับรถไปมาก่อนเลย และโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยเพื่อนของคุณเป้ไม่ชอบขับรถในตอนกลางวันครับ เพราะว่าตอนกลางวันเนี่ยอากาศมันช่างร้อน และรถมันเยอะด้วย ก็เลยตัดสินใจเนี่ยออกเดินทางกันในตอนกลางคืนครับ วันนั้นเนี่ยช่วงเวลาประมาณ 1 ทุ่มครับ คุณเป้ก็ได้ขับรถออกจากกรุงเทพ ก็ได้ขับรถไปเรื่อยๆผ่านจังหวัดสระบุรีไปเมืองพล เข้ามหาสารคามจนไปถึงจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ซึ่งคุณเป้เนี่ยจะต้องไปอำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหารครับ และอาจจะเลยไปต่อที่จังหวัดนครพนม ซึ่งคุณเป้นั้นเนี่ยไม่ค่อยได้ชำนาญเส้นทางเส้นนี้เท่าไหร่นัก อาศัยดูป้ายนำทางเอา เพราะว่าสมัยเมื่อ10 กว่าปีก่อนนั้นนะครับยังไม่มี GPS เหมือนสมัยนี้ เวลาประมาณเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งนะครับคุณเป้ก็ขับรถไปเรื่อยๆ จนไปถึงจังหวัดกาฬสินธุ์ ก็จะมีทางแยกอยู่ทางหนึ่ง ซึ่งถ้าตรงไปเนี่ยก็จะไปจังหวัดสกลนคร แต่ถ้าเลี้ยวขวาจะไปมุกดาหาร สมัยนั้นเป็นทางสองเลนครับ และก็เปลี่ยวมาก คุณเป้ก็เลี้ยวไปทางขวา เส้นที่จะบอกว่าจะไปจังหวัดมุกดาหาร ขับไปได้ประมาณ10 กิโลเมตร ก็มีความรู้สึกว่า เส้นทางนั้นมันมืดสนิทครับ ไม่มีไฟแม้แต่ดวงเดียว แม้บ้านคนสักหลังเนี่ยก็ไม่มีครับ แต่คุณเป้ก็ยังคงขับรถไปเรื่อยๆ โดยส่วนตัวแล้วคุณเป้เนี่ยไม่ค่อยกลัวเรื่องผีสางนางไม้สักเท่าไหร่ เพราะว่าไม่เคยที่จะเจอ และก็โดยสัญชาตญาณคนเวลาขับรถในเวลาตอนกลางคืนเนี่ยเมื่อไม่มีรถสวนมาก็จะต้องเปิดไฟสูงครับ เพื่อจะดูเส้นทางข้างหน้าว่ามีโค้งหรืออะไรหรือเปล่า ระหว่างที่ขับรถไปอยู่นั้นนะครับ ก็สังเกตเห็นบางสิ่งบางอย่าง อยู่ไกลๆของถนนอีกเลนหนึ่ง ก็คือเลนขวานั่นแหละครับ แต่ว่ามันไม่ชัดมาก คุณเป้ก็จึงค่อยๆชะลอรถลงเล็กน้อย แล้วก็ขับต่อไป พอขับไปไกลเรื่อยๆ ก็เห็นว่ามีรถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งล้มอยู่ครับ ที่ริมทางของถนนอีกเลนหนึ่ง แล้วก็มีร่างของผู้หญิงคนหนึ่งนอนอยู่ริมถนนข้างๆมอเตอร์ไซค์ ในใจตอนนั้นก็คิดว่า อะไรวะ สองจิตสองใจว่าจะเป็นคนเจ็บจริงๆหรือจะว่าเป็นนกต่อหรือว่าโจรกันแน่ แต่พอมองไปที่ร่างผู้หญิงคนนี้ดีๆนะครับก็สังเกตเห็นว่ามีเลือดไหลอยู่เต็มหน้าของผู้หญิงคนนั้นเลย จังหวะที่กำลังจะขับเลยไปนิดหนึ่งนะครับ แต่คิดยังไงก็ไม่รู้ก็เลยตัดสินใจที่จะจอดรถ เพราะคิดว่าที่เห็นอยู่นั้นเนี่ยไม่น่าจะเป็นโจรหรือว่านางนกต่อ แต่น่าจะเป็นชาวบ้านแถวนั้นแหละครับขับรถมาแล้วเกิดประสบอุบัติเหตุจริงๆมากกว่า คุณเป้ก็จึงถอยหลังรถมาเทียบใกล้ๆผู้หญิงคนนั้นครับ แล้วก็เปิดไฟฉุกเฉิน แล้วก็เปิดประตูลงมาดู ว่าอาการของผู้หญิงคนนั้นเป็นยังไงบ้าง พอคุณเป้เนี่ยลงมาถึง คุณเป้ก็ถามเขาว่า คุณ แล้วผู้หญิงคนนั้นก็ร้องโอยขึ้นมาครับ คุณเป้จึงไปจับตัวผู้หญิงคนนั้นแล้วก็ถามว่าเป็นอะไรมากไหม ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยคุณเป้ยังอยู่ในอาการตกใจอยู่ด้วยครับ ว่าจะทำยังไงดีโทรศัพท์ก็ไม่มีซะด้วย คุณเป้เนี่ยก็ถามผู้หญิงคนนั้นต่อว่า คุณเป็นอะไรมากไหม ผู้หญิงคนนั้นก็ตอบกลับมาว่า พี่ช่วยพาหนูไปโรงพยาบาลที หนูเจ็บ คุณเป้ก็ยืนคิดอยู่พักหนึ่งครับพร้อมมองไปที่ถนน ตอนนั้นเนี่ยมันเป็นเวลาน่าจะประมาณ 2:00 นเห็นจะได้ครับ ไม่มีรถผ่านมาแต่แม้แต่คันเดียว จึงบอกกับผู้หญิงว่า คุณ พอดีผมไม่รู้ทางไม่รู้ว่าจะไปโรงพยาบาลจะไปทางไหน พอบอกทางได้ไหมเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาไปเอง ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยก็พยักหน้าครับ แล้วคุณเป้เนี่ยก็เปิดประตูหลังแล้วก็อุ้มผู้หญิงคนนี้ไปนอนในรถที่เบาะหลัง ส่วนรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็ปล่อยไว้ข้างทางอย่างนั้น เสร็จแล้วเนี่ยก็ออกรถกันไปโรงพยาบาลครับ ระหว่างที่ขับรถไปอยู่นั้น คุณเป้ก็คอยถามอาการของผู้หญิงคนนั้นอยู่ตลอดว่าคุณไหวไหมคุณโอเคไหม ผู้หญิงคนนั้นก็บอกว่า หนูยังไหวอยู่พี่ คุณเป้เนี่ยพยายามจะถามอาการของผู้หญิงคนนั้นอยู่ตลอดเวลาครับ ขับไปได้สักประมาณ5 กิโลเมตรกว่า ผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่า พี่ ข้างหน้ามันจะมีทางเลี้ยวขวาพี่เลี้ยวไปทางนั้นมันจะลัดตัดไปถึงโรงพยาบาลเลย แต่ถ้าขับไปทางหลักพี่จะต้องขับไปอีกไกลหลายกิโลมาก เมื่อคุณเป้ได้ยินดังนั้นนะครับก็เลยเลี้ยวไปตามทางที่ผู้หญิงคนนั้นบอก ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็เป็นเวลา ตี 3แล้ว ทางที่ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยบอกจะเป็นทางลูกรังครับ ขับตรงไปเรื่อยๆ พอเธอบอกให้เลี้ยวซ้าย คุณเป้ก็เลี้ยว พอเธอบอกให้เลี้ยวขวาคุณเป้ก็เลี้ยวตาม แต่ตอนนั้นเนี่ยรู้สึกเอะใจอยู่อย่างหนึ่งว่า ทำไมยิ่งขับไปเรื่อยๆทางมันกลับยิ่งแคบลง ถนนก็ยิ่งแย่ลงเรื่อยๆคุณเป้ก็เลยจึงถามผู้หญิงคนนั้นว่า คุณบอกทางผมผิดหรือเปล่า ทำไมทางมันเริ่มแคบลงเรื่อยๆแต่ กลับไม่มีเสียงตอบกลับมาครับ เรียกครั้งที่สองก็ยังเงียบอยู่ จนผมหันไปดู ปรากฏว่าผู้หญิงคนนั้นหายไปแล้วครับ เมื่อคุณเป้ไม่เห็นผู้หญิงคนนั้นนะครับนั่งอยู่ที่เบาะหลัง คุณเป้ก็จึงจอดรถทันทีครับ ในใจก็คิดว่าหายไปได้ยังไงวะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้คิดถึงเรื่องผีสางนางไม้อะไรนะครับ คิดแต่ว่าเนี่ยเธอเปิดประตูลงจากรถไปตอนไหนหรือกระโดดลงไปหรือเปล่า แต่ก็นึกขึ้นได้ว่าถ้ามีคนเปิดประตูลงจากรถจริงๆไฟในห้องผู้โดยสารเนี่ยมันต้องติดสิ คุณเป้ก็เริ่มคิดว่าเหตุการณ์เนี้ยมันไม่ปกติแล้วครับ จะทำอย่างไรดีจะไปต่อก็ไม่กล้าไปก็เลยตัดสินใจเนี่ยถอยรถกลับไปทางเส้นทางเดิมครับ และก็โชคดีที่ยังจำทางเข้ามาได้ด้วย คุณเป้ขับรถออกมาเรื่อยๆ ในใจก็เริ่มมีความกลัวขึ้นมาบ้างแล้ว จนระแวงไปหมด ออกมาจนถึงถนนใหญ่คุณเป้ก็จอดรถคิดว่าจะเอายังไงกันต่อดี จนตัดสินใจว่าจะขับรถย้อนกลับไปทางกาฬสินธุ์เพื่อหาปั๊มแวะนอนก่อนแล้วพรุ่งนี้เนี่ยค่อยเดินทางกันต่อ คุณเป้ก็ขับรถกลับมาทางเดิมได้แค่ไม่กี่กิโลเมตรครับ ในใจกำลังคิดไปด้วยว่าตัวเองเนี่ยกำลังเจอกับอะไรอยู่ ซึ่งเส้นทางที่กลับมานั้นเนี่ยเป็นเส้นทางเดิมที่เจอรถจักรยานยนต์ของผู้หญิงคนนั้นประสบอุบัติเหตุอยู่นั่นเอง ขับมาได้ประมาณ 3-4 กิโลเมตร ไฟหน้าก็ส่องไปเห็น มอเตอร์ไซค์สีแดงคันเดิมกับผู้หญิงคนเดิมนอนขวางอยู่กลางถนนครับ คุณเป้จำไม่ผิดแน่ๆ ตอนนั้นเนี่ยขนลุกไปทั้งตัว ค่อยๆชะลอรถคิดว่าจะเอายังไงกันต่อดี จึงตัดสินใจว่าเป็นไงเป็นกันวะขับเหยียบไปเลยก็แล้วกัน พอขับไปใกล้ๆเรื่อยๆนะครับผู้หญิงคนนั้นเธอกลับนอนหงายแล้วหันหน้ามามองมาที่คุณเป้ คุณเป้คิดในใจว่าเอาวะเป็นไงเป็นกันถ้าเป็นคนก็เหยียบให้มันตายไปเลย คุณเป้เหยียบคันเร่งเต็มแรงเท้านะครับผ่านร่างผู้หญิงคนนั้นไป จังหวะนั้นเนี่ยคุณเป้รู้สึกได้ว่ารถมันกระดกขึ้นมาเหมือนเหยียบทับอะไรสักอย่าง ทำให้คุณเป้เริ่มสับสนว่าตกลงมันเป็นคนหรือผีกันแน่วะ แต่ถ้ามันเป็นคน มันไม่มีทางกลับมานอนที่จุดเดิมในระยะเวลาที่เร็วได้ขนาดนี้ได้ แต่คุณเป้ก็ไม่สนใจอะไรแล้วครับ ไม่หันกลับไปมอง รีบขับรถกลับกาฬสินธุ์โดยเร็ว เวลาประมาณตีสี่ตีห้าด้วยความระแวงนะครับคุณเป้ก็ขับรถไปก็มองกระจกซ้ายกระจกขวากระจกหลังไปด้วย แต่เส้นทางนั้นเนี่ยมันมืดจนมองอะไรไม่เห็น สองข้างทางเนี่ยก็มีแต่ไม้ สองข้างทางเนี่ยก็มีแต่ป่า จังหวะที่กำลังขับอยู่มองไปมองมา ก็เห็นมีดวงไฟสีแดงตามมาข้างหลัง คุณเป้ก็มองว่ามันคือไฟอะไร พอขับไปเรื่อยๆดวงไฟสีแดงนั้น ก็เริ่มสว่างลอยเข้ามาใกล้ๆเรื่อยๆ ตอนแรกคุณเป้ก็คิดว่ามันเป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่ขี่ตามหลังมา แต่ พอไฟเข้ามาใกล้จนจี้ท้ายรถของคุณเป้ อยู่ๆมันก็แซงขวาขึ้นมา จังหวะนั้นเองครับคุณเป้มองไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ แต่พอมอเตอร์ไซค์ตกสายเข้ามาอยู่หน้ารถของคุณเป้ ก็เห็นว่าเป็นผู้หญิงคนเดิมขับมอเตอร์ไซค์มาอยู่ด้านหน้าแล้วครับ และที่น่ากลัวจนทำให้คุณเป้แทบช็อกก็คือ หัวของผู้หญิงคนนั้นมันพลิกหันกลับมาทางด้านหลังแล้วก็จ้องมองมาที่คุณเป้ตาเขม็งพร้อมกับขับรถอยู่ด้านหน้าในระยะที่ไม่ห่างกันมาก แต่ตอนนั้นเนี่ยคุณเป้จากที่กลัวสุดขีดก็เริ่มที่จะประคองสติได้บ้างแล้วนะครับแล้วก็ตะโกนออกไปว่า ถ้ามึงไม่หลบไปนะเดี๋ยวมึงไปตายรอบสองแน่นอน แล้วคุณเป้ก็เร่งเครื่องเหยียบใส่เลยครับ แต่จังหวะที่คุณเป้เนี่ยกำลังจะเหยียบรถพุ่งใส่มอเตอร์ไซค์คันข้างหน้า แต่จังหวะที่คุณเป้เนี่ยกำลังเหยียบรถพุ่งใส่ มอเตอร์ไซค์คันข้างหน้าก็รีบบิดหนีหายไปในความมืดเลยครับ คุณเป้เนี่ยคงยังสับสนกับเหตุการณ์ที่เจอมา พยายามขับไปให้ถึงทางแยกที่เลี้ยวมาให้ไวที่สุด ขับไปก็สวดมนต์ไปด้วย ด่าไปด้วยเหมือนคนกำลังจะสติแตก ภาวนาอย่าให้เจออะไรอีกเลย คุณเป้เนี่ยก็ขับรถไปจนถึงทางแยกหนึ่งก็เริ่มเห็นแสงไฟข้างถนน จนไปเจอปั๊มปั๊มหนึ่งครับก็จึงตัดสินใจเลี้ยวเข้าไปจอดรถอยู่ในปั๊มแล้วก็นั่งรอจนถึงเช้า เพราะว่าเนี่ยนอนยังไงก็ไม่หลับ พอท้องฟ้ามันเริ่มสางก็ออกไปหากาแฟหาอะไรกินครับ งานเงินไม่สนแล้วไม่ทำอะไรทั้งนั้นครับเดินทางกลับกรุงเทพทันที จนไม่ได้ถามประวัติความเป็นมาของผู้หญิงคนนั้นกับใครเลย กลับมาถึงบ้านก็ได้เล่าเรื่องที่เจอเนี่ยให้แม่ฟังครับ แม่ก็แนะนำว่าให้ไปทำบุญ แต่คุณเป้นั้นไม่สนใจ ไม่ไปทำบุญเด็ดขาด สาเหตุที่ไม่ไปทำบุญนั้นเพราะคุณเป้คิดว่าอยู่ดีๆก็มาหลอกกันถ้าเกิดประคองสติไม่ได้แล้วเกิดรถลงข้างทางจนเกิดอุบัติเหตุ แล้วคุณเป้จะทำอย่างไร อย่างนี้มันมาแกล้งกันชัดๆถ้าจะมาขอส่วนบุญไม่มีทางทำให้เด็ดขาดครับแถมยังจะแช่งให้ไม่ผุดไม่ให้ไปเกิดด้วย แต่ถ้ามาดีๆ ก็ว่าไปอย่างครับ ขอขอบคุณเรื่องเล่าจากคุณเป้สมุยด้วยนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด
ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ได้เล่าเรื่องผีในสไตล์อาจารย์มดบางแพต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านนอนหลับฝันดีอย่าเจอผี ก็แล้วกัน